ส้มส้มส้มนะคะ นี่คือส้มสายน้ำผึ้งของแท้นะคะ มาจากภาคเหนือนะคะ มาจากจังหวัดเชียงใหม่เลย นี่นะคะ ส้มสายน้ำผึ้งสวยๆนะคะ ของฝากจากแม่ยุ้ยนะคะ แม่ยุ้ยพวงยี่ถูนะคะ ที่เราได้ไปร่วมนะคะ งานบุญทำบุญร้อยวันนะคะ คุณพ่อในพวงยี่ถูได้ได้ส้มสายน้ำผึ้งสวยๆนะคะ รสชาติหวานนะคะ นี่ค่ะ แกะมาแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ หวานฉ่ำนะคะ นุ่มหอมมากๆนะคะ เป็นส้มสายน้ำผึ้งนะคะ มาจากภาคเหนือนะคะ นี่ แต่ละลูกนะคะ เป็นสั่งตรงมาจากภาคเหนือเลยนะคะ มาร่วมงานบุญทำบุญร้อยวันนะคะ คุณพ่อนายพวงยิโถนะคะ ก็เราก็ได้เป็นของฝากมานะคะ หวานฉ่ำอร่อยนะคะ เปรี้ยวอมหวานอร่อยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆท่านผู้ชม นี่ค่ะ เนื้อค่ะ เนื้อของน้องก็จะประมาณนี้นะคะ อือหืออร่อยมาก มาทานส้มสายน้ำผึ้งนะคะ จากภาคเหนือกันจ้า นำภาพส้มสายน้ำผึ้งสวยๆมาให้เพื่อนๆชมนะคะ ของฝากจากแม่ยุ้ยค่ะ